ฉี่สีม่วงที่เคยตรวจตรวจกันอยู่ฮือฮาระยะหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังทำอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ยังทำอยู่นะครับแต่ว่า เมื่อเหตุการณ์เราดูสภาพเนี่ยมันดีขึ้น ไม่มีสถานที่ที่เด็กเนี่ยดีใจ สอบได้ไปใช้ยาเสพติดตรงนี้ไปใช้ยาอีตรงนี้หรือว่าเสียใจสอบตกไปใช้ยาอีตรงนี้หรือว่าพรุ่งนี้จะสอบวันนี้ไปใช้ยาก่อนอะไร ไม่ค่อยมีรู้สึกว่า เจ้าของหรือว่าผู้ดำเนินกิจการอะไรต่างๆระมัดระวัง มากขึ้นเยอะเลยก็จะมีพวก กลุ่มผู้ค้าเท่านั้นที่แอบเข้าไปขายหรือว่า เด็กเนี่ยก็นัดหมายกันกินจากข้างนอกเข้าไปข้างใน
อืม
ก็ทำให้ เราเนี่ยก็ลดกำลังในส่วนนี้เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้กำลังนี้ไปสืบสวนปราบปรามอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเรามาทำด้านนี้เยอะๆเนี่ยทางด้านนู้นจะอ่อนลงเพราะกำลังเราน้อยนะครับ แต่อย่างที่อาจารย์ว่าพอเรา ชะลอตัวลงนะครับเราไปทำเรื่องชุมชนมากขึ้นทางนี้กับปัญหาเพิ่มขึ้นก็เมื่อเร็วๆนี้ที่ท่าน
อืม
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะท่านสั่งผมมาว่าลองไปดูที่ข่าวหนาหูเหลือเกิน
ครับ
ก็ปรากฏว่าเราไปตรวจที่นาซีซัสนี่นะครับ สามร้อยยี่สิบคนเนี่ยเราพบตั้งหนึ่งร้อยสิบแปดคน
โอ้โห
ซึ่งหนึ่งในสามนี่ซึ่งเราก็ตกใจเหมือนกันนะครับ
ครับ
นะครับเราก็พยายามที่จะออกมารณรงค์ใหม่อีก ก็อยากจะทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับว่า เอ่อ เรื่องการทำงานตรงนี้เนี่ยมองผิวเผินว่าง่ายแต่ความจริงยากลำบากแสนสาหัสเลยนะครับกว่าจะสืบสวนได้ว่าใครเป็นผู้ค้าเพราะว่า ตำรวจผมเนี่ย ก็เป็นตำรวจที่เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยจนๆไม่มีฐานะเป็นลูกเศรษฐีการที่เอาตัวตำรวจเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกมีสตังค์กลุ่มที่เป็นนักศึกษามีรถดีๆราคาแพงๆเนี่ย
ต้องใช้เงิน
ต้องใช้เงินต้องเข้าไปสืบสวนเพราะฉะนั้นตัวแกเนี่ยไม่สามารถกลมกลืนเข้าไปได้
อืม
นะครับการ สิ่งที่เราความตั้งใจที่เราอยากจะทำนี่ก็คือว่า ข้อหนึ่งเราพลาดเรื่องยาบ้า
ครับ
เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควรเรารู้ว่ามีการใช้แต่เราไม่ได้ทำอย่างที่เราเคยทำมาอย่างอย่างนี้นะครับทำให้เด็กเนี่ยไปใช้ติดกันเยอะจนมาถึงปัญหาตอนนี้เราควบคุมแทบไม่ได้เลยเรื่องยาบ้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ยาอีเนี่ยหนักกว่ายาบ้าสิบเท่า
อืม
เราก็เลยพอทราบเราก็เลยกันไว้แต่ต้นใครอย่าทำนะใครอย่าทำนะถ้าทำเราจะจับเพื่อไม่ให้ยาบ้าเนี่ยมันแพร่ระบาดและโดยยาอีแพร่ระบาด และโดยเฉพาะกลุ่มว้าตอนนี้เราทราบว่าเขากำลังเริ่มผลิต จากเม็ดละ เจ็ดแปดร้อยบาทเนี่ยมันจะลดลงมาแค่สักสองร้อยสามร้อยบาทตรงนั้นเนี่ยเราจะแย่เลยเด็กเราจะแย่เลยเพราะเมื่อใช้ไปแล้วจะถอนตัวได้ยากมากครับ
อืม ตกลงตอนนี้จะต้องหันกลับไปติดตาม
ต้องทำอีกครับ
ต้องมาทำอีก
ครับ
จะถูกกล่าวหาไหมครับเรื่องไปทำลายสิทธิส่วนบุคคลในโรงเรียนตอนนั้นจำได้ใช่ไหมครับมีการกล่าวหามีการต่อว่ากันว่าไปตรวจที่โรงเรียนเนี่ยเด็กเขาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไร
จำได้ครับ ครับ ครับ ครับ
คิดว่าจะมีปัญหาไหมครับ
ก็คงอยู่ที่สังคมว่าจะยอมรับบทบาทตรงนี้ว่าจะจะมีเจ้าหน้าที่ไปช่วยดูแลในระหว่างที่ลูกของท่านไปเที่ยวดึกดึกดื่นดื่นโดยตัวท่านเองไม่สามารถไปดูแลได้เนี่ย
อืม
ท่านยอมไหมถ้าท่านยอมเนี่ยเราจะไปช่วยดูแลตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าออกมาต่อต้านเยอะๆเนี่ย ตำรวจก็หมดแรงเหมือนกันเพราะว่าเหนื่อยเสียเงินไม่ได้หลับได้นอนกันทั้งคืนเลยนะครับ
ครูหยุยมองยังไง
แล้วยังถูกว่าอีก
ต้องต้องต้องแบ่งสองอันมั้งฮะส่วนที่เป็นสถานบริการท่านทำถูกแล้วผมก็จะสังคมรับได้ช่วยสังคมรับได้ แต่พอมาถึงโรงเรียนเนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีใหม่ฮะคือไม่ได้ไปตรวจโดยตรงแต่ไปใช้การตรวจสุขภาพ
ครับ ครับ
ซึ่งปกติตรวจอยู่แล้ว ก็ปนเรื่องการตรวจปัสสาวะไปแต่ว่าจะใช้รหัสเช่นแต่ละหลอดเนี่ย
อืม
ที่ใส่ปัสสาวะก็ใช้รหัสแทนแล้วมี ผู้อำนวยการเท่านั้นที่รู้ว่าหลอดใดของใคร
อืม
เราไม่ใช่ตรวจทั้งหมดสุ่มสุ่มเท่านั้นซึ่งกลไกนี้ใช้มาตลอดฮะแล้วก็
ครับ
ก็คือหาผู้ป่วย
ไม่เกิดปัญหาใช่ก็
พูดง่ายๆ
ถูกต้อง
หาผู้ป่วย
ครับ
นั้น
เพราะว่า
ผู้ป่วย
ไม่ไม่มีปัญหา
ผู้เสพคือผู้ป่วย
ผู้ป่วย
ไม่ใช่ว่าพอผู้อำนวยการเจอแล้วไล่ออกจากโรงเรียนแต่ว่าจะต้องหาทางช่วยผู้ป่วยอย่างไร
ใช่ครับ
ครับ
นี่มันตึงกลับไปสู่ประเด็นเดิมเลยว่าเรามองคนเป็นยังไงฮะถ้ามองเหมือนท่านท่านรองนายกว่าก็ชัดเจนว่า พวกนี้เขาเป็นเหยื่อนะ เขาไม่ได้เป็นเป็นตัวปัญหาถ้ามองแบบนี้เนี่ย ทุกอย่างก็จะจะสวยหมดก็จะช่วยเขา
ครับ
นั้นพ่อแม่จะไม่ติดใจ
อืม
นะว่าเออเขาทำเพื่อช่วยลูกเราเขาจะไม่ติดใจฮะ